เมื่อคนเป็นลูกเห็นรอยยิ้มอันเบ่งบานของผู้เป็นแม่ ก็ทำให้เธอยิ้มตามบุคคลอันเป็นที่รักด้วยเช่นกัน เออโถเห็นทั้งสองยิ้มเขาเองก็ยิ้มตามออกมา แม่คะ แม่มาที่นี่นานหรือยัง แล้วตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่ หญิงสาววัยยี่สิบถามคนเป็นแม่ด้วยความใคร่รู้ ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ตอนที่แม่นั่งรถมาแม่ได้ยินข่าวเรื่องที่ลูกสอบได้อันดับหนึ่งด้วย แม่ดีใจด้วยนะลูกของแม่เก่งจริงๆ คนเป็นแม่ตอบพร้อมพูดเรื่องที่ตนได้ยินออกมา คนเป็นลูกที่กำลังจับมือของแม่อยู่ยิ้ม เขินพลางแกว่งมือของแม่ไปมาด้วยความอาย จิวเหลียนที่เห็นท่าทางของลูกสาวหล่อน ก็ได้แต่หัวเราะน้อยๆ ด้วยรู้สึกเอ็นดู จากเด็กหญิงในวันวานที่ตอนนี้เติบใหญ่ขึ้นมากแล้ว แต่นิสัยเรื่องขี้อายนี้ยังคงเดิม เออโถมองสองคนด้วยความไม่เข้าใจเท่าไหร่นัก แต่เขาก็มีความสุขตามผู้หญิงด้านหน้าอยู่ดี แต่ตอนนี้เขาหิวมาก จึงได้เรียกหญิงสาวที่มากับตนอย่างน่าสงสาร เลียนหิวแล้ว คนที่เหมือนเด็กเอามือลูบท้องปลอยๆ ทำให้สองแม่ลูกที่กำลังสนทนากันอยู่หยุดชะงัก ก่อนหันหน้าไปมองชายร่างใหญ่หัวใจเด็ก ที่ทำหน้าตาน่าสงสารในตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นเราพาเออโถไปกินข้าวกันเถอะค่ะ ไปร้านที่อาซูสามทำงานเป็นพ่อครัวกันรับรองอร่อยทุกอย่าง คนเป็นลูกกล่าวชวนด้วยความกระตือรือร้น แต่น่าจะแพงนะลูกแม่อยากให้หนูเก็บเงินเอาไว้ การไปเรียนมหาวิทยาลัยน่าจะใช้เงินเยอะ คนเป็นแม่ยังมิวายห่วงเรื่องนี้กล่าวแย้ง แม่ไม่ต้องกังวลค่ะฉันได้ทุนการศึกษามาหลายหยวน แล้วอีกอย่างตลอดหลายปีที่ฉันทำงานกับอาสะใภ้รองเงินเก็บก็มีมากอยู่ เอาเป็นว่าเลี้ยงแม่กับเออโถได้สบาย คนเป็นลูกกล่าวอย่างยิ้มแย้มพลางจับมือแม่ไม่ยอมปล่อย ชายร่างใหญ่ที่ตอนนี้เริ่มมีหนวดเคราก็เดินตามสองแม่ลูกด้านหน้าอย่างไม่วอกแวกไปทางทิศใดตามที่พี่ชายตนเคยสั่งไว้ ทั้งสามคนเดินมาไม่ไกลก็ถึงร้านอาหารของรัฐ กลิ่นอาหารที่โชยมาทำให้เออโถถึงกับน้ำลายสอด้วยความอยากกิน ทันทีที่เสี่ยวฟางก้าวเท้าเข้าไปด้านใน พนักงานที่จำได้ก็ปรีเข้ามาต้อนรับในทันทีด้วยรอยยิ้ม สวัสดีคุณหนูมู่ฟาง วันนี้มาสามท่านนะคะ พนักงานแม้จะเห็นการแต่งกายของชายหญิงวัยกลางคนมอมแมมแต่ใบหน้าก็ยังคงยิ้มแย้มตามที่ได้รับการอบรมมา สวัสดีค่ะ ฉันมากันสามคนค่ะ ขอเป็นชั้นบนเหมือนเดิมนะคะ หญิงสาวยิ้มกล่าวทักทายพนักงานก่อนพูดจุดประสงค์ของตนได้ค่ะ เชิญทางด้านนี้เลย พนักงานร้านยิ้มผายมือเชิญคนทั้งสามไปทางชั้นสอง จิวเหลียนผู้ที่เคยมายังร้านแห่งนี้ไม่ได้มีอาการตื่นเต้นเท่ากับเออโถที่ตอนนี้เขาสอดสายสายตามองรอบด้านด้วยความสนใจจนกระทั่งเดินมาที่โต๊ะ ชายร่างใหญ่ผู้นี้แม้จะเดินตามแต่สายตาก็ยังคงไม่หยุดสำรวจ จิวเหลียนที่คอยมองชายผู้นี้เป็นระยะ ก็เข้าใจได้ว่าเป็นธรรมดาที่เขาจะรู้สึกตื่นเต้นกับการได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ที่ตนไม่เคยเห็น หลังจากที่ทุกคนนั่งกันเรียบร้อยพนักงานก็ได้แนะนำเมนูอาหารของร้านออกมา ซึ่งเสี่ยวฟางก็สั่งอาหารที่ขึ้นชื่อมาสี่อย่าง น้ำแกงหนึ่ง และยังไม่ลืมขนมหวานปิดท้ายด้วย เนื่องจากเธอคิดว่าชายร่างใหญ่หัวใจเด็กผู้นี้น่าจะชื่นชอบ และเมื่ออาหารทุกอย่างมาถึง จิวเหลียนก็คอยสอนเด็กน้อยในร่างผู้ใหญ่ด้วยความเอาใจใส่เหมือนที่ทำเป็นประจำทุกครั้ง เมื่อเขาทำได้เธอก็จะปล่อยให้เขาได้ลองทำด้วยตัวเอง ลูกสาวที่มองเห็นการกระทำอันอ่อนโยนของแม่ที่มีต่อคนอื่นเป็นครั้งแรกก็รู้สึกแปลกใจ แต่ก็คิดว่าการที่แม่เป็นแบบนี้นั่นแหละดีแล้วดีมากกว่าเดิมตั้งเยอะ แม่เองก็กินบ้างเถอะค่ะ เออโถกินเองได้แล้ว คนเป็นลูกพูด ก่อนที่จะเอาชามของแม่มาตักน้ำแกงจากหม้อไฟนำไปวางด้านหน้าของแม่ ที่ตอนนี้ผอมลงมากผิดกว่าแต่ก่อนลิบลับขอบใจนะเสี่ยวฟาง ลูกเองก็ต้องคิดเยอะๆเหมือนกัน คนเป็นแม่หลังจากที่เห็นความเอาใจใส่ของลูก หล่อนก็คีบกับข้าวที่ลูกสาวชอบส่งไปให้ก่อนกล่าวออกมา ค่ะ หญิงสาวยิ้มรับด้วยความสุขใจที่ไม่ว่าจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหนแม่ก็ยังจำของโปรดของตนได้ หลังจากมื้ออาหารข้าวผ่านไปก็ตามด้วยของหวาน เออโถที่ชอบการกินก็กินขนมหวาน ด้านหน้าที่ตัวเองไม่เคยกินมาก่อนด้วยรอยยิ้มเปี่ยมสุข ส่วนแม่ลูกที่กำลังจัดการของตนก็สนทนากันในเรื่องอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องปัจจุบันของทั้งสอง แม่คะ ตอนนี้แม่อยู่ที่ไหน เสี่ยวฟางหลังจากที่กลืนขนมลงคอแล้วเอ่ยถาม ตอนนี้แม่ทำงานอยู่แถวท่าเรือ ที่พักก็อยู่บริเวณนั้น คนเป็นแม่ไม่ได้ปิดบัง ถ้าอย่างนั้นหลังจากที่พวกเรากินกันเสร็จ พวกเรากลับไปเก็บของที่นั่นกัน แล้วแม่กับเออโถก็ไปอยู่ที่บ้านปู่จางด้วยกันเถอะค่ะพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง อีกสองเดือนฉันก็จะต้องเดินทางเข้าเมืองหลวง เพื่อไปรายงานตัวกับทางมหาวิทยาลัยแล้ว ฉันจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ได้ปะ
เอาไว้เมื่อไหร่ที่อาสะใภ้ลองหาหนทางให้มีบ้านที่นั่นได้พวกเราค่อยไปอยู่ด้วยกันดีไหมคะ คนเป็นลูกพูดขึ้นอย่างคาดหวังในคำตอบของแม่มันจะดีหรือลูกคนที่นั่นจะว่ายังไง ลำพังแม่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่กับจิวเลียนหันหน้าไปมองทางเอิร์ธเขาก่อนพูดออกมาด้วยความหนักใจ เอาอย่างนี้ดีไหมคะ พวกเราไปหาอาสะใภ้รองกันก่อน ฉันเชื่อว่าคุณอาจจะต้องมีวิธีดีๆอย่างแน่นอน คนเป็นลูกที่เข้าใจความกังวลของผู้เป็นแม่นะ ตกลง แม่เองก็อยากจะไปขอบคุณซูเหยาเรื่องของลูกด้วย แม่ติดค้างหล่อนมากเหลือเกิน คนเป็นแม่ตอบรับอย่างรวดเร็ว ดังนั้นหลังมื้ออาหารเย็นจบลงมู่ฟาง จึงได้พาแม่กับเออโถจูงจักรยานไปเก็บไว้ที่โรงงานก่อน และทั้งสามก็พากันมาเดินขึ้นรถราง เพื่อจะไปยังบ้านเทียน ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงปิดภาคเรียนของพี่น้องทั้งสาม แม้จะปิดเรียน แต่พวกเขาก็ยังคงตั้งใจทำแบบฝึกหัดที่แม่หามาให้อย่างตั้งใจ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งคนทั้งสามก็ได้มายืนอยู่หน้าประตูบ้านเทียน ในเวลานี้อากาศเริ่มเย็นมากขึ้น ทำให้จิวเหลียนห่อไหล่ของตนเอามือกอดอกยามที่ลมพัดมา ทหารยามที่เห็นหน้ามู่ฟางชัดเจน จึงได้ปล่อยให้หญิงสาวเข้ามาด้านใน แม้จะแปลกใจในการที่หลานเจ้าบ้านนำพาคนแปลกหน้ามาด้วยอีกสองคน แต่พวกเขาคิดว่าอาจจะเป็นคนงานใหม่ของนายหญิงก็เป็นได้ อีกทั้งท่าทีของทั้งสองก็ดูไม่ได้มีพิรุธ โอ้โหสวย ทันทีที่เดินผ่านประตูรั้วบ้านเข้ามายังด้านใน ผู้ใหญ่หัวใจเด็กถึงกับตะโกนที่เห็นสภาพตัวบ้านและลานด้านหน้า เออโถเบาๆ จิวเหลียนยกนิ้วชี้ขึ้นแตะปากของตนก่อนพูดกับสามีในนามออกมา คนผู้นี้จึงได้แต่เอามือปิดปากของตนสีหน้าแตกตื่น เสี่ยวฟางที่เห็นท่าทางของชายผู้นี้ก็รู้สึกสงสารในชะตากรรมของเขาก่อนที่จะพูดขึ้น เราเข้าไปในบ้านกันเถอะค่ะ หญิงสาวพูดพลางเดินเข้าไปจับมือแม่ให้เดินไปพร้อมกัน คนที่คิดว่าตัวเองเป็นเด็กแม้ในตาจะตื่นเต้นกับความสวยงามมากสักเพียงใด แต่ก็ไม่กล้าที่จะส่งเสียงดังอีก คุณมู่มาหานายหญิงหรือคะ เด็กในบ้านที่เห็นแขกผู้มาเยือนถามด้วยความสุภาพ ใช่ค่ะ รบกวนป้าช่วยไปแจ้งอาสะใภ้รองให้ด้วยนะคะ หญิงสาวเองก็ตอบกลับอย่างผู้น้อยกล่าวกับผู้ใหญ่ออกไป คนทั้งสามนั่งอยู่ไม่นานบุคคลที่ตัวเองต้องการพบตัวก็เดินลงมาจากชั้นบน จิวะเหลียนมองหญิงสาวที่ดูสวยงามด้วยความชื่นชม เอ็นนั่น พี่อดีตพระ พี่ พี่จิวะเหลียนใช่ไหมคะ ซูเหยาที่กำลังจะหลุดปากเรียกคำเดิมแต่แล้ว จึงได้กลับลำ เมื่อเห็นผู้ชายร่างใหญ่ที่มากับหญิงคนนี้ ใช่ฉันเอง สวัสดีซูเหยา ฉันดีใจที่ได้มาพบกับเธออีก จิวเหลียนยืนขึ้นพูดด้วยรอยยิ้มที่ออกมาจากใจ นั่งเถอะค่ะ ฉันเองก็ดีใจที่ได้เจอพี่อีก บอกตามตรงตลอดหลายปีมานี้ ฉันวานให้พี่ชายตระกูลเจียงตามหาพี่มาตลอด แต่ก็ยังไม่ได้ข่าวจนฉันเริ่มถอดใจ วันนี้ฉันดีมากที่พี่ได้มาปรากฏตัว คนเป็นเจ้าบ้านสาวกล่าวออกมาอย่างยืดยาว ฉันเองก็ดีใจที่มีโอกาสได้กลับมาเหมือนกัน สองสาวต่างยิ้มให้กัน สวัสดีพี่สาว เออโถที่เห็นว่าภรรยาของตนทักทายผู้หญิงแปลกหน้าอีกทั้งยังยิ้มให้เขาจึงได้กล่าวออกมาบ้าง ซูเหยาหลังจากที่ได้ยินคำพูดและพินิจมองชายผู้นี้ก็รู้สึกได้ถึงความไม่ปกติทันที สวัสดีจ้ะ เด็กน้อยอายุเท่าไหร่แล้ว หญิงวัยเลขสามถามกลับคนที่มีอายุมากกว่าตัวเอง หกขวบครับ ชายร่างใหญ่หัวใจเด็กตอบออกมาตามที่ตนจำได้ แม้ว่าใครจะสอนว่าเขาอายุสี่สิบกว่าปี แต่เขาไม่คิดสนใจจำกินขนมไหม บ้านพี่สาวมีขนมเยอะมาก ตอนนี้หญิงสาวเจ้าบ้านเริ่มแน่ใจแล้ว แต่ขอลองอีกนิดก็แล้วกัน ซูเหยาจึงได้ลองถามดูอีกครั้ง เออโถทำหน้าครุ่นคิดอยู่ขณะหนึ่ง พลางบ่ายหน้าไปทางคนที่นั่งข้างตนด้วยสายตามีคำถามกินได้ จิวาเหลียนที่เห็นสายตาของสามีในนามอนุญาต ซูเหยาที่แน่ใจแล้วว่าระหว่างที่อดีตพี่สะใภ้ของตนหายไปจะต้องพบเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างแน่ ไม่อย่างนั้นคนแบบจิวะเหลียนคงไม่นำชายผู้นี้มากับตน แล้วยังดูเหมือนว่ายังเอาใจใส่คนผู้นี้เป็นพิเศษอีก ดังนั้นหลังจากที่เธอได้ยินคำพูดของจิวะเหลียน จึงได้หันไปบอกกับแม่บ้านที่วนเวียนอยู่ใกล้ๆ ให้ไปจัดหาของว่างรับรองชายผู้นี้ โดยให้แม่บ้านพาเออโถแยกตัวออกไป ไปเถิดที่นี่ปลอดภัยฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้ จิวะเหลียนที่เห็นความวิตกของชายหัวใจเด็กกล่าวอย่างอ่อนโยน ทำให้เออโถคลายใจลง จึงได้เดินตามผู้สูงวัยไปอย่างสบายอกสบายใจ โดยเชื่อทุกคำพูดของภรรยาผู้นี้อย่างไม่นึกสงสัยอะไรให้มากความตามประสาเด็ก หลังจากคล้อยหลังแม่บ้านกับชายร่างใหญ่ไปแล้ว ซูเหยาที่อดรนทนไม่ได้ในความเป็นมา จึงคิดจะเปิดปากถาม แต่ก็ได้เห็นท่าทางของหลานสาวที่ดูไม่แปลกใจเข้าเสียก่อน หลานรู้แล้วอย่างนั้นเหรอ คนเป็นอาสะใภ้ถามด้วยความแปลกใจ รู้นิดหน่อยค่ะ คนเป็นหลานยอมรับ พี่สะใภ้เล่าเรื่องที่หายไปออกมาเถอะค่ะ แล้วเรื่องที่มากับเด็กคนนั้นด้วย อดีตน้องสะใภ้ถามพลางบุยหน้าไปยังชายหัวใจเด็กที่เดินหายลับไป ฉันจะเล่าให้ฟัง เรื่องมันเป็นแบบนี้ จิวเหลียนที่เห็นความอยากรู้ของหญิงสาวต่างวัยด้านหน้าทั้งสอง จึงได้เล่าเรื่องบ้านของเออโถออกมาทั้งหมด พี่นี่ถือว่าโชคดีนะ ที่ไปเจอกับครอบครัวของชายคนนี้ หากไม่อย่างนั้น พี่อาจจะหิวตาย หรือไม่ก็อาจโดนจับไปขายได้ ซูเหยากล่าวออกมาตามตรงหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของหญิงผู้นี้จบลง คนเป็นลูกที่ได้ฟังเรื่องราวของแม่ก็รู้สึกเห็นใจ และคิดว่าช่างโชคดีที่แม่ได้เจอครอบครัวดีๆแบบนี้ เอาล่ะ สักวันฉันจะตอบแทนความมีน้ำใจนี้แทนแม่ให้ได้หญิงสาวหมายมาดใช่ ฉันยังถือว่าโชคดีอยู่ตามที่หล่อนบอก และที่โชคดีที่สุดคือการได้มาพบกับเธอ ขอบคุณนาเสี่ยวซูที่เธอดูแลลูกของฉันทั้งคู่ให้เขาได้เติบโตมาเป็นคนดี ฉันขอขอบคุณหล่อนจากใจ จิวเหลียนที่ได้ยินคำพูดของหญิงสาวที่นั่งตรงกันข้ามลุกขึ้น ยืนโค้งตัวพร้อมพูดออกมา